เอสเร็วยิงแรงนะครับแค่ว่ามันยิงไม่โดน
ตายหนึ่ง
Autonomy is an illusion.
หากคุณต้องการเติมเกมแบบสุดคุ้มจากค่าย Riot ทั้ง Wild Rift League of Legends Valorant หรือเกมชั้นนำมากมาย วันนี้ผมขอแนะนำตัวตึงโนหนึ่งเรื่องการเติมเกม กับเว็บเติมเกมที่ไว้ใจได้หนึ่งล้านเปอร์เซ็นต์ทั้งถูกดีและรวดเร็วกับ Richmanshop กับการเติมเงินด้วยระบบ Official แอดมินดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ใครสนใจแอดไลน์ได้ที่ richmanshop อย่าลืมใส่แอดข้างหน้านะ ของแท้ของดีต้องมีผู้ติดตาม สี่แสน คนขึ้นไป หรือเติมบนเว็บไซต์ง่ายๆที่ ดับเบิลยู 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 ดอท richmanshop ดอท คอม กดได้เลยที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิป และอย่าพลาดอัปเดตโปรโมชั่นเด็ดๆ โดนๆ ที่แฟนเพจ Richman Shop เติมเกมราคาถูกและ ไอ จี Richman Shop นะครับ วิธีการเติมก็ง่ายแสนง่าย เพียงเข้าไปที่เว็บไซต์ เลือกเกมที่อยากเติม กรอก Riot ไอ ดี ให้เรียบร้อย เลือกแพ็กเกจที่ต้องการ และจ่ายเงินได้ทันที สะดวกสบายทั้งการโอนธนาคาร บัตรเครดิต หรือ True Money เพียงเท่านี้ก็เติมเกมได้แล้ว อย่าลืมใครสายเติม ตัวตึงโนหนึ่งเรื่องการเติมเกม กับเว็บเติมเกมที่ไว้ใจได้หนึ่งล้านเปอร์เซ็นต์ทั้งถูกดีและรวดเร็วกับ Richman Shop ลิงก์อยู่ด้านล่างใต้คลิปนะครับ
จริงๆจะบอกว่าจะบอกว่าปัจจุบันอะ
เนี่ย
Subway Surfers เนี่ยก็ก็ก็ยังมีคนเล่นกันอยู่นะผมจะบอกให้
ใช่ ถ้าพี่ไปดูดูจริงๆนะมันจะยังมีคน stream Subway เลยอ๋อตัวละครตัวละครที่พา เอ ดี ซี ไปตายนะแบบอ้าวเหี้ยใครตั้งกำแพงวะ
เรียบร้อย
ประจำ
พูดถึงเวก้ายังเห็นหน้าตาที่แท้จริงของเวก้าเลยผมยังยืนยันนะผมรอเห็นเวก้าแบบเป็นเป็นเป็นแมวอะ น่ารักจะตายทุกคน ใช่ไหม
อืม
สมัยก่อนมันจะมีนี่อยู่มันจะมี fan art ที่ อ่าเขาวาดเล่นกันนะครับที่ที่สมัยก่อนมันจะมีคู่จิ้นแบบเวก้าลูลูอ่ะ เออแล้วเขาวาดให้เวก้าเป็นแมวอ่ะผมชอบมากเลยน่ารักจัด
อืม
คุณที่เรานี่ก็เด็กขนาดนี้เลยเนี่ย อ่ะ
เกมเกมโทรศัพท์อันเดียวที่อยู่ในใจพี่ตลอดนะคือแบทแมน
นั่นคือ Candy Crush ออกไป
อ๋อไม่ใช่ แบทแบทแมน แบทแมนดักไนท์
Batman Dark Knight ผมต้องเห็นภาพฮะ
คืออ่ากายจำภาคภาคที่เอ่อแบทของคริสเตียนเบลได้ไหม
ครับผม
ที่มีที่มีเบนอะ
อ่าใช่ครับจำได้จำได้
เออแล้วมันมันมีอยู่ช่วงหนึ่งอ่ะมันเอามาลงใน iOS
อืม
แล้วแบบเออเพื่อนพี่ก็โหลดมาเล่นแล้วเฮียแม่งเหมือนในคอมเลยว่ะ
อ่า
ตายหนึ่ง
อะ แล้วแล้วหลังจากนั้นเกมก็โดนเอาออก
ไม่พอ
ไม่ไม่นะ
พี่ก็แบบว่าอ้าวอดเล่น
อ้าว ตายให้หน่อยเออสวย
ไม่นะ
รวบไป
ผมโมถามว่าไม่มี แอล แอล Y ริมอยู่ในหัวใจบ้างบ้างเลยเหรอ
อ่า
<laughs> สปอนไม่รักแล้วจังหวะนี้ เมื่อไหร่ที่คุณเหงาให้รู้ว่ายังมีเราครับชาวแชท
<laughs>
ว่าไงแชท แต่ช่วงนี้ผมดูในอาร์มบ่อยเป็นไง
ไปกูก็เออโอเค
ต้องว่าไงคนดี อืม
ถ้าเกิดแบบมัน warp ไปไกลเหมือนกับใครฝ่ายเงี้ยผมว่าเก่งเลยแต่ว่ามันมันมัน warp มากสุดแค่สองช่อง
บอกเลยนะว่าจะเล่นเอ็ดเรียวกูหยิบไคซามายังดีกว่า
คุณโมบอกว่าจริงๆเอสเรียวเก่งครับแค่มันยิงไม่โดน <laughs> อ่ะเรื่องเรื่องนี้ก็ใช่เอสเรียวยิงแรงนะฮะแต่ว่ามันยิงไม่โดน
แต่แต่พี่นับถือจริงๆนะ คนเล่นเอ็ดหลอดแล้วชนะแม่งเหี้ยแม่งแรงจริง
ไม่ได้ จริงๆเอสเอสหลอดแรงครับแค่ว่ามัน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 บิวยาก
ๆมันมันมันใช้เวลานานมากกว่าจะบิวมัน complete อะแล้วแบบ จริง คือแบบอย่างเอ็ดหลอดใช่ไหมมันก็จะมีแบบ
สวย เฮ้ย
ริเวน เคลโอโยเนะ
เอาว่ะ คนโดนเขาไม่
ไปดิ
คือคือถ้าเกิดแบบเป็นแนวโซน่าอะไรเงี้ยครับที่แบบมันมันจะเล็งตัวใกล้สุดก่อนหรือว่าเป็นแบบเคสลินที่เล็งตัวไกลแต่ว่ามันมันยังโดนมันจะโดนขัดได้อะก็ยังโอเคนะแต่อาคาริอ่ะ นอกนอกจากเล็งตัวไกลสุดอ่ะพอมันปาดอ่ะมันมันปาดโดนโดนโดนทั้งแถบไง
ว่าว่ามันป่ามันป่าตัวที่อยู่ตรงแนวนั้นหมดเลยไง
value มันสูงอะอาคาริอะ โอ้โหโอ้โหโอ้โหเข้าเข้าเข้าใจความรู้สึกทุกคนแหละเนี่ย อาคาริทูดาเมจก็เก่งครับแค่ว่าเคดีเก่งกว่า ก็เพลงดังกว่าแล้วเอ้ยก็ต้องก็ก็ต้องก็ต้องเข้าใจกันหน่อย
แต่ <coughs> ถามว่าตอนที่ใจแอนของทูดาเมจออกมาพี่ชอบมากเลยนะ
จริงเพลงพอเพลงพอมากใช่ครับจริงๆนั้นเนี่ยนี่คือสาขาย่อยผมเองใช่เหรอ
<laughs> ใช่เหรอวะ
มันได้แหละครับ
พี่เจบอกกูกูไม่มีไม่มีตัวตนแล้วสินะ
เอาที่สบายใจอะทำอะไรก็ทำ
นอกจากอาคาริแล้วที่ผมรำคาญก็แอนนี่รีโลเล่นสิบเกมเจอทุกเกมเล่นกันสี่ห้าคนเอาจริงนะถึงถึงมันจะเปลี่ยนโชจินอะเป็น
สู้ไม่ได้
ไอ เป็นอะไรนะเป็นเป็นจูเกาใช่ปะมันก็มันมันก็ยังเล่นได้อยู่ดีอะ ก็ก็ยังเก่งอยู่ดีอะครับไอแอนนี่อะ ดังนั้นทุกคน
สู้ไม่ได้เจอเจออีเจออีโมใน ที เอฟ จี สู้ไม่ได้
ดังนั้นทุกคนผมแนะนำนะไปเล่น อี ดี เอ็ม กันเยอะๆครับแนะนำแนะนำแนะนำ
แหม
อี ดี เอ็ม สนุกจะตายทุกคน
โอ้ยโดนปาด
อะไรนะอีดี
เฮ้ยจริง อี ดี เอ็ม อะถ้าเกิดโดนโดนแย่งเล่นน่ะ อ่าสิทธิ์ที่จะ top four ค่อนข้างยากถ้าถ้าถ้าเกิดถ้าเกิดมีคนแย่งนะครับ
อืม
เออถ้าเกิดแบบมีใครถ้าแล้วยิ่งเป็น อี ดี เอ็ม สายเดียวกันนะใครที่แบบอยากเล่นรัก อี ดี เอ็ม เหมือนกันหรือว่าเป็นแซก อี ดี เอ็ม เหมือนกันเนี่ย มันมันมันจะยิ่งหายาก ล่าสุดล่าสุดไปไปเห็นพี่พี่ซาโวทำบิวใหม่มะไอ้แจ็ค อี ดี เอ็ม อ่ะก็เก่งเหมือนกันแจ็คใช้ใช้แจ็คเป็นไอตัวซีเตอร์ก็เก่งเหมือนกัน แต่ฮาร์สตีลเก่งสุดครับอ่าเหตุผลที่ฮาร์สตีลเก่งสุดนี้ถ้าเกิดไม่ใช่พอเซตแล้วจะมีอะไรอีกหรือเปล่า <laughs> หยอกหยอกหยอก
คือเอาจริงๆนะ
เฮ้ยจริงๆฮาฮาร์สตีลดีนะจริงๆอะฮาร์สตีลดี
ตั้งแต่ ตั้งแต่ตั้งแต่เซตสิบมาพี่เล่น Heartsteel ไม่เคยชนะเลย
อ่ะไม่นะ แต่จริงๆผมว่าฮาร์สตีลอะส่วนตัวนะผมว่าเล่นมันมันดูเข้าใจยากกว่าพิวพิวโทเวอร์แพทที่แล้ว
เวอร์ไปพี่ พี่บาเขา quadra kill เลยวะ
คือแบบ
เขาเอาจัดอะเลย
พยายามพยายามเคยเคยพยายามจะเล่นแบบฮา Heartsteel ให้ครบแล้วนะแบบบิวให้แม่งเต็มเต็มสักทีสักพัก โอ้แม่งเฮ้ยของไม่มี โอ้โดนแย่งตัว
เรียบร้อย
อย่างเย่
ใช่ครับคุณโมโม่แนะนำวิธีเล่นฮาร์สตีลมาแล้ววิธีเล่นฮาร์สตีลนะครับเล่นเล่นไปนะครับเวลเวลเวลแปดค่อยขายตัวเปลี่ยนบอร์ดคอมหมด
โอ้โห
ที่เขาบอกว่ามี comp หนึ่งที่เขาเล่นเหมือนประมาณว่าแบบไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามอ่ะแล้วเขาจะเอาแบบเอาเอาซิกเวลสามอ่ะให้ได้อะ แล้วมันจะ
ติ๊กสาม
นี่
ชนะ
ได้แล้วเหรอ
ไง
การันตีชนะ
เหมือนเหมือน